<laughs> ซูชิตับหวาน เพิ่นบอกเอามาเอ็ดกิบเพิ่นเหรอเฮือ ทำอยู่เพิ่นไม่ได้เฮือนะเพิ่นบอก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพอกับหนุ่มรายการช่างเรณูนครคือเก่าครับมาพี่น้องมาวันนี้พากิน สามสิบกีบพันตับพี่น้องวันนี้มา โอ้สามสิบกีบพันตับกับเจียวพีขมโขมโอ้จั่วจั่วจั่วเลยครับ เจียวจั่วจั่วนี่สามสิบกีบ อันนี้ตับสามสิบกีบ โอ้ยข้างหลังครับพี่น้อง วันนี้โตร่มหนาวหนาวแห้งวันนี้หนาวแห้ง อยู่ดีๆก็หนาวอยู่ดีๆก็ดี มา เนาะ เมื่อกี้เนี่ยลืมเอาเพื่อเจ้าที่เจ้าทางมากินน้ำ ไปกินแล้วก็วันนี้ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง กินแล้วข้าวเหนียวคือเก่า ห่อมาเพราะเปิ่นซูชิ ซูชิตับหวานพี่น้อง <laughs> ซูชิตับหวาน ซูชิตับหวานเบิ่งเบิ่ง ลองก่อนลองซูชิตับหวาน ซูชิตับหวาน อืม ผักกระเดาก็คม คมมากครับ แล้วก็ผักแก้มผักกระเดาผัก ที่แตง อืมหนาวผักพี่น้องหมดเลย หนาวจนสั้นหมดเลยเบื้องเอาลมพัด ตัวลมหนาว อืม สาวเงียบ เจ้าของร้านเพิ่นใจดี เพิ่นบอกเอามาเอ็ดกิบเพิ่นเหรอคือ ดำดีเพิ่นมีอะไรนี่ครับ ลุน้ำหอนจังหน่อย ดำดีเพิ่นไม่ได้เฮือนะคุณบอก อืม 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 โหระพา ผักชี อืมครับ สิเอาไปเลยพี่น้อง สิเอาไปเลยผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วพันตับ โอ้หนาวแห้งเลย หนาวแห้งหนาวแห้ง อืม ดูน้อง หนาวจนสั้นพี่น้องเลย อืม รักษาสุขภาพไหมพี่น้องเด้อเพื่อกัน เหงา อืม เรียกพวก สี่รถ ขอ มาอภัยด้วยครับเด้อเพื่อมีกินดิบก็ได้ สุกๆดิบๆ อันนี้สุกๆดิบๆพี่น้อง วันนี้ก็โละโละจังไง โละพญาติมันจังไงเนาะโละโละเอาพญาติออกจังน้อย อืม ไอ้ซูชิเอง ซูชิซาชิมิห่อตับ ลืมลืมพี่น้อง ลืมบอกแต่อื่นเนี่ยแนวแกะ อย่าดองอย่าดอง การบอกกับอื่น คนไม่เคยแก้หรอก เพื่อถามว่าแนวแก้เนี่ยแนวแก้เนี่ย จวด ซูชิด้วยกันพี่น้อง ซูชิซูชิตับหวาน เจ้าเพชรผม โอ้ว้าวความไม่ใช่คือละ หนาวแห้ง ร่มหมดเลยเนาะ อากาศแปรปรวนลงมาสองมือรถจวดขนาดหนาว ข้าวเหนียวตัวตัวจะคำ อืม พักพัก ผมครับของเราอ่ะ อืม ข้าวโคคุยรส เต็มถ้วยเนาะ อืม ครับ ห่อตับพี่น้องโอ้ย อากาศก็ อากาศก็หนาวคัก วันนี้มันต้องได้ ปิ้งข้าวจี้ท่าไข่ เบื้องร่มครับพี่น้องเลย หนาวไม่หนาว โอ้ซูชิมันคำใหญ่ปวดเนาะพี่น้อง ซูชิพันตับ เออเอากระพักเนาะ พันเอาตับคือเก่า มันจะคำนู้น กินสู่พี่น้องเบิ่งนี้จะคำซะก่อน อืม จนขี้มุหน่อยจังหนาวไม่หนาวพี่น้องเอ้ย ครับ อืม ครับ อืมก็ อืมให้ครับ แซ่บพวกเรา มึงให้กินสู้เบิ้งตั้มเนี่ยพี่น้องวันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าหนึ่งหาแนวมากินใหม่ หนาว ขออยากกินน้ำก่อนครับ คนตัวน้อยขี้จ้อยมากหนาว นั่งกินอยู่ยังเสี้ยนอยู่ <laughs> กินไม่เลยก็ไม่อ้วนพี่น้องเลย นุ่มไทยกินมานี่ทนมาสองสามเดือนแล้วยังคือเก่าอยู่กินมาเลยก็ยังคือเก่าอยู่เด้อนุ่มไทยคือเก่าครับ เพื่อนบอกว่าพูดของคนบอกว่ากิน บัดนุ่มไทยกินคือมีอ้วนแต่เฮ้ยเพื่อนบอกนะ บัดเพิ่นกินบัดข้าวเดียวก็บุ๊บบุ๊บบุ๊บเพื่อนบอกนะนุ่มไทยกินนะนุ่มไทยนะ อัน ตัวน้อยครับพี่น้องไงเลยกินมันเลยมีโอนกินแต่น้อยตัวใหญ่แล้วครับกินข้าวมื้อเป็นติ๊บก็มีโอนให้เก่าครับซ้ำนี้ครับ เอ้านุ่มไทยก็ ขอฝากไปรู้อยู่บ้านเป็นบ้านอยู่โซนคือเก่าครับเบื้องคลิปนุ่มไทยแล้วก็ความเจ็บอย่างไรความใครยังมีครับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คู่สุคนกับนุ่มไทยเก้าคำว่าสวัสดีครับ